สิทธิประโยชน์ทางภาษีเกี่ยวกับคนพิการ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องภาษีเกี่ยวกับคนพิการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการได้รับการยกเว้นค่าภาษีของคนพิการ หรือสิทธิในการลดหย่อนภาษีของผู้ดูแลคนพิการ นายจ้างที่จ้างงานคนพิการ เจ้าของอาคารสถานที่ยานพาหนะ ที่มีการให้บริการสาธารณะเกี่ยวกับคนพิการ ผู้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการช่วยเหลือในโครงการเพื่อคนพิการ ผู้บริจาคหรือบริจาคเงินทรัพย์สิน แก่กองทุนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คนพิการมีสิทธิ์ได้รับยกเว้นเงินได้พึงประเมิน 190,000 บาท ไม่ต้องนำไปเสียภาษี โดยต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ ต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทย และบัตรประจำตัวคนพิการไม่หมดอายุในปีภาษีนั้น ผู้ดูแลคนพิการหรือคนทุพพลภาพ หักลดหย่อนค่าอุปกรณ์เลี้ยงดูคนพิการหรือคนทุพพลภาพได้คนละ 60,000 บาท หักลดหย่อนค่าอุปกรณ์เลี้ยงดูคนพิการหรือคนทุพพลภาพที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดได้ทุกคน หักลดหย่อนค่าอุปกรณ์เลี้ยงดูคนพิการหรือคนทุพพลภาพที่ไม่ได้เป็นเครือญาติได้หนึ่งคน ญาติใกล้ชิด บิดามารดา คู่สมรส บุตรหรือบุตรบุญธรรม บิดามารดา หรือบุตรของคู่สมรส นายจ้าง นายจ้างที่จ้างคนพิการเข้าทำงาน ลงรายได้สองเท่า จ้างคนพิการทำงานเกินกว่าร้อยละ 60 ของลูกจ้างทั้งหมด และจ้างเกิน 180 วัน ลงรายได้สามเท่า เจ้าของอาคารสถานที่ ยานพาหนะ บริการขนส่ง หรือผู้ให้บริการสาธารณะ หักรายจ่ายได้สองเท่าของรายจ่ายในการจัดให้มีอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ผู้จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือในโครงการเพื่อคนพิการ หักลดหย่อนได้เท่าที่จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดให้คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้บริจาค การบริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ บุคคลธรรมดาสามารถหักลดหย่อนเท่าจำนวนที่บริจาค แต่ไม่เกินร้อยละ 10 ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่นแล้ว บริษัท หักรายจ่ายเท่าจำนวนเงินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่บริจาค แต่ไม่เกินร้อยละ 2 ของกำไรสุทธิ ก่อนหักรายจ่ายกุศลสาธารณะ